สวัสดีครับ คลิปนี้พูดถึงเรื่องของวิธีการลบภาษาใน Windows 10 นะครับสำหรับใครที่ใช้งาน Windows 10 อยู่แล้วภาษาอังกฤษเป็นแบบ United Kingdom แบบนี้นะครับ ก็คือเป็น UK เวลาเราพิมพ์นะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องไม่สามารถที่จะพิมพ์ at sign ได้ หรือแป้นบางแป้นนะคีย์บอร์ดบางคีย์บอร์ดเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับที่เราใช้ เพราะปกติแล้วเวลาเราใช้คีย์บอร์ดเนี่ยเราจะใช้แบบ United States สำหรับใครที่นะครับอยากจะลบภาษาอังกฤษที่เป็นแบบ UK เนี่ยกดเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วมันไม่สามารถที่จะกด remove ได้ตรงนี้นะครับ คลิปนี้ก็เลยจะสอนวิธีการลบไอ้ตัวภาษาอังกฤษแบบ UK กันนะครับ ก็วิธีการลบง่ายๆ ก็รูปแบบไม่มีอะไรครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยการที่เราลบไม่ได้นะครับ ตรง remove เนี่ยมันไม่มีให้กดตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น Windows Display Language อยู่นะครับก็คือภาษาของ UK เนี่ยมันเป็นภาษาของระบบอยู่ ซึ่งถ้าคุณจะลบมันนะครับ คุณต้องทำการเปลี่ยนภาษา Display Language ตรงนี้ใหม่นะครับ วิธีการทำง่ายๆ ก็คือเพิ่มภาษาลงไปใหม่นะครับก็คือเพิ่ม US ที่เราต้องการนั่นเองครับ ให้กดที่ add ภาษาตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าใครไม่ได้อยู่หน้านี้นะครับ คลิกขวาที่ Start นะครับ เลือก Setting จากนั้นให้เลือก Time and Language นะครับ ไปที่ Language ตรงนี้ครับ ที่เขียนที่อยู่ซ้ายมือ จากนั้นนะครับ ให้คลิกตรงนี้ครับ Add a Language ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้คุณหาภาษาอังกฤษนะครับ อาจจะพิมพ์คำว่า eng เลยก็ได้ครับ หาคำว่า English United States นะครับ ก็คือเป็น English แบบ US นั่นเองที่ปกติเราจะใช้กันแบบนี้นะครับ ก็คือเลือกไปตรงนี้นะครับ แล้วกด next ลงไป หลังจากกด next นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าคุณอยากจะให้เป็น Windows Display Language ตรงนี้ คุณจำเป็นต้องติ๊กถูกตามที่มันติ๊กแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเขียนว่า install นะครับ language pack นะครับ ซึ่งมันจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับในการดาวน์โหลด language pack ตรงนี้นะครับ อย่างนั้นให้กด install นะครับ ตรงนี้ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าไม่ต่ออินเทอร์เน็ตจะไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดแพ็กเกจของภาษาได้นะครับ มันจะทำการ install นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นดาวน์โหลด แล้วทำการ install นะครับ ใช้เวลาในการดาวน์โหลดไม่นานขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งจริงๆไฟล์มันก็ไม่ใหญ่หรอกประมาณไม่เกิน 10 เมกหลังจากคุณดาวน์โหลดนะครับภาษาแล้วก็เพิ่มภาษาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็นทั้งหมด 3 ภาษาแบบนี้ ให้คุณเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตรง Windows Display Language ตรงนี้นะครับ ให้เป็นภาษาที่เรา add เข้าไปใหม่ก็คือเป็น United States นะครับ ภาษาอังกฤษที่เป็นแบบ US นะครับ จากนั้นนะครับ เครื่องมันจะบอกว่าให้คุณ sign out นะครับ เพื่อที่จะใช้ Display Language ที่เราเพิ่งจะ add เข้าไปใหม่นะครับ ให้กด yes ตรงนี้ครับ sign out now นะครับ เครื่องจะทำการ log off จากระบบนะครับ แล้วให้เราเข้าสู่ระบบใหม่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณกลับไปที่เดิมนะครับ ก็คือเข้าไปที่ setting นะครับ เลือก Time and Language เลือก Language ตรงนี้นะครับ คุณสังเกตตรงนี้นะครับว่าตรงนี้ Windows Display Language ของคุณจะเปลี่ยนเป็น US เรียบร้อยแล้วนะฮะ เมื่อภาษาระบบกลายเป็น US ภาษาที่เรา add เข้าไปใหม่แล้ว คุณจะสามารถที่จะลบนะครับ English United Kingdom ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือกดที่ remove ตรงนี้ได้เลยนะครับ ธรรมดานะครับ มันก็จะหายไปทันที ภาษามันก็จะเหลือแค่ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะครับ แค่นี้เองครับ ก็เป็นการลบภาษาอังกฤษแบบ UK เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีแก้ปัญหาสำหรับคนที่ใช้ภาษาอังกฤษแบบ UK แล้วไม่สามารถที่จะพิมพ์คีย์บอร์ดบางคีย์บอร์ดได้หรือคีย์บอร์ดไม่ตรง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จะใช้แบบ English United States แบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครไป add ผิดเป็น UK ก็ต้องมาเปลี่ยนให้เป็น US แบบนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆพอดีมีคนถามเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ ก็เลยทำคลิปสั้นๆไว้นะครับ แล้วก็เอาประกอบบทความด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ